อันนี้ใส่มันครับผม ด้วยแจ่ว บีก็บ่ออกเด้อพี่น้อง อืม เนี่ยก็
อืม เอีย
อืมโอ้ยโอ้ย อย่าเก่า ครับพี่น้องผมนี่ ไปใส่เบ็ดโอ้ไปยามเบ็ดมานะครับพี่น้องผม แม่บ้านเขาคั่วแล้ว ปลาดุกตกใหญ่พี่น้องผม ปลาตองไก่ก็มี สิเฮ็ดแดดเดียวระบุ เพิ่นว่า ปลานกเขาปลาคอปลาเค็งเพียบครับผม เพียไปแล้วเรียบร้อย นี่ นี่พี่น้องม่วนม่วนโตโตบ่ตายนะครับ ขังไว้ ได้ได้สามโตอยู่เมื่อเช้านี้นะครับพี่น้องผม ปลาดุกปลาคอ ดุกสามดุก พอได้จัดเมนูอยู่ครับผม อันนี้ถือเบ็ดอีดีดีพี่น้อง ยังคาเบ็ดอยู่ ปลาดุก ตัวนี้ก็บ่ทันปลดเบ็ดอยู่ นี่เสียวะ อู้ เมนูมื้อนี้นะครับ อันนี้ เป็นปลาแดกแล้วก็เกลือนะครับพี่น้อง ลงไปเลยครับผม กับปลาค่อ ตัวตึงๆเลยนะครับพี่น้องเกือบทอแขนนี่พี่น้องเอ้ย ต้มน้ำปลาแดกครับพี่น้องผม เอา
ฮะ
ปลาต้มน้ำปลาแดก
อะไรก็ เคยเห็นแต่ปลาดุก ต้องมาเห็นปลาค่อด้วยเหรอ
ยานมันดี เออเรียบร้อยครับพี่น้องลงไปแล้ว กันดินนี่จังว่าเอาอันนี้งุ้มไว้น้ำ ต้มปลาค่อใหญ่ครับ บ่แม่นแกงนี่พี่น้อง ต้มกินซื่อๆนี่แหละ กับแจ่ว เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม ต้มปลา ต้มปลาสูตรเด็ด ต้มใส่ปลาแหลกนะครับพี่น้องผม
แมนด้วยมันโอ้
อืด
มันก็ยังไม่ตัว
ตัวใหญ่ครับผม
ไปดูดีกว่ามันคือตัว ปลานั่น
เก็บ ไปเก็บใบบักกวด
แจ่ว
ไปแม่ไปเก็บใบบักกวด
แจ่วพริก
เอายางมาหาแต่เนี่ยยางทันอยู่หันเบิด
เออ
ก็จะไปส่งมาเปลี่ยน แค่หยัง
มาครับบาดนี้มา
มาขวดเอาเอาแม่
เอาจริงแล้ว โอ้เผ็ดเลยว่าหั่นคำแรก
ดูอายุ ของบ้านยาสายมา ก็เลยเว้าให้ยาสายฟังว่าไอ้มันดื้อดื้อ เปิ้นจำไปพอบ่ล่ะ
ไม่ทัน
เอาส่งเปลี่ยนส่งออก
ถ้าผมสมมันก็สมจริงๆได้ผสม
แต่แต่นี้จังมันมาจบ เป็นผมก็เอื้อนบักหวาน
โอ้ฮ้อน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 
เห็นภูมิบ้านหลังสีหมองใด
บ่หู
ไอ้วีเสียงนอกโอ้นก็ได้ว่า เป็นเสียงหนีมันหมู่
ไม่มาอยู่ด้วยกัน
เสียงมันหมู่
ถ้าเด็กกินคือกันลูกเขาเขาก็บ่ให้กินน้ำ ถ้าตอนนี้ไปกินผู้เดียวพุ่น
อิหยังล่ะ หิวข้าวบ่
เดี๋ยวก็นะ
ไม่กินน้ำข่อยติ
จะบ่อยากให้ข้อยกินน้ำก็เลยจะกินอยู่
โอ้ บักพริกพ่นได้บ่เผ็ดคักเจ้าวะ
เปิ้ลกินข้าวกับยังเปิ้ล
อืม
ก็พัด
ได้ปลาให้กินปลาใหญ่
พ่อได้สื่อมา
อืมน้ำตาออกเลย
นะเขาคิดบอก
อ่า
ก็กินเผ็ด
โอ้ยโอ้ย
เรื่องขาขาเด้อ เรื่องขาตัวเรา
แล้วนั่งมันอยากเอาถุงขนมไปนะประมาณ
เนี่ยลูก เอาเอาว่าไผ่แม่ปุ๋มถ้าไม่ได้กินเองมัน แม่ปุ๋มกินเลย กินเลย
กระทุกก็เฮ็ดจังซั่นประจำตัวน่ะ มาก็เอามาให้เจ้าของตัวยามใดก็
เฮ้ย
ความเบาสวยหรูเอามาปากมาทำบ่
อืม กูก็มาว่ากูสิให้กินหลวงกินหลายดิสำหรับของกู กูบ่กินเป็นปานสู
อืมเปรี้ยว อืมน้ำตาแตกเลยเพื่อน
บ่เผ็ดดอกเพื่อน
พี่จีใจเจอ ไปกินนม เขาเอาพริกเออเอาพริกกี่หน่วยนี่
มันหน่อยหน่อย
เพื่อนได้หยังมากินเพื่อน
ไข่ต้ม
ฮะ
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อืม
กินของไผของมันเด้อว่าหมดด้วย
อ่า ไป
อันนี้ใส่มันครับผม ตัวยเจียว บีก็บ่ออกเด้อพี่น้อง อืม
มันไฟฟ้ามันก็ละ มันจังบ่ถือกิน มันบ่ฟ้ากว่าถึงที่ก่อนย่องเรื่อง มันจี้กันหลาย
อ่า
มันเข้าไปตั้งตรงหลัก ฮะ
บีแตก ผม
ก็แย่งเอากรรมการ
เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละจังพบจังพอกันไหมครับหาอยากหากิน สวัสดีครับผมเพชรบ่ไหว